ถ้าจะพูดถึงรถที่มีประวัติยาวนานอีกรุ่นหนึ่งจากค่ายโตโยต้า ซึ่งถือว่าเป็นรถแบบสปอร์ต เพื่อนๆพอจะเดากันถูกใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับนั่นก็คือ Toyota Supra นั่นเอง ซึ่งในครั้งนี้ทางทีมงาน BoxZa Racing จะขอพาทุกท่านย้อนรอยตามมาดู Toyota Supra Mark III ที่มีความเก๋าในสไตล์ Retro Car ซึ่ง Toyota Supra Mark III นั้นสามารถแบ่งแยกได้อีก 3 รหัสตัวถังก็คือ MA70 GA70 JZA70 โดยพื้นฐานบอดี้นั้นก็คือรหัส A70 นั่นเอง ซึ่งแบ่งออกมาเป็น 3 รุ่นด้วยกันได้แก่ MA70 แบ่งออกมาเป็น 2 รุ่น 2 เครื่องยนต์ มีทั้งแบบเทอร์โบและระบบ NA ผลิตเมื่อปี 1986 จนถึงปี 1993 รหัสเครื่องยนต์ 7MGE ขนาดความจุ 2,954 ซีซี 200 แรงม้า ส่งกำลังแบบเกียร์อัตโนมัติ 4 สปีด และเกียร์ธรรมดา 5 สปีด และอีกหนึ่งเครื่องยนต์ก็คือ ในรหัส 7M GTE Turbo ความจุ 2,954 ซีซี 230 แรงม้า ระบบส่งกำลังแบบเกียร์อัตโนมัติ 4 สปีด และเกียร์ธรรมดา 5 สปีด ผลิตขายในประเทศแคนาดา ญี่ปุ่น และก็อเมริกา ต่อมาในรหัสตัวถัง GA70 ผลิตออกมา 2 รุ่น เป็นแบบ twin turbo และแบบไม่มีเทอร์โบ ซึ่งจะขายในแค่ประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น เครื่องยนต์ 1G GEU ความจุ 1,988 ซีซี 160 แรงม้า ระบบส่งกำลังแบบเกียร์อัตโนมัติ 4 สปีด และเกียร์ธรรมดา 5 สปีด ต่อมาเป็นเครื่องยนต์ 1G GTE Twin Turbo ความจุ 1,988 ซีซี 205 แรงม้า เกียร์ธรรมดา 5 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ 4 สปีด ซึ่งอย่างที่บอกไปแล้วว่าใน 2 รุ่นนี้เครื่องยนต์แบบนี้ในรหัสตัวถังนี้มีขายเฉพาะที่ประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น ต่อมาในรหัสตัวถัง JZA70 ซึ่งออกมาแค่เพียงตัวเดียวที่เป็นแบบ twin turbo และได้รับความนิยมอย่างมาก ผลิตเมื่อปี 1990 จนถึงปี 1993 เครื่องยนต์ในรหัส 1JZ GTE Twin Turbo ความจุ 2,491 ซีซี 279 แรงม้า ระบบส่งกำลังแบบเกียร์ธรรมดา 5 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ 4 สปีด ผลิตขายที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเจ้า Toyota Supra JZA 70 รุ่นนี้แหละครับ ที่ทางทีมงาน BoxZa Racing จะขอนำมาเจาะลึกให้ทุกท่านได้รับชม เมื่อพูดถึง Toyota Supra นั้นอาจจะต้องนึกถึง Toyota Celica ด้วย เพราะว่ารุ่นก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็น Mark 1 และ Mark II นั้น ทางบริษัท Toyota ได้ทำการใช้ชื่อร่วมกันอย่าง Celica Supra และได้ทำการแบ่งส่วนและแยกรุ่นอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น เปลี่ยนรูปแบบให้แตกต่างกันอย่างโดยสิ้นเชิง เพราะ Toyota Celica จะเป็นรถแบบขับเคลื่อนล้อหน้า โดยเป็นรุ่นในกลุ่มของ T Platform ซึ่งใช้พื้นฐานร่วมกับ Toyota Corona นั่นเอง ในขณะเดียวกันทาง Supra นั้นได้ปรับปรุงให้เด่นชัดมากยิ่งขึ้น แพลตฟอร์มพื้นฐานจะเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลัง และพื้นฐานจะใช้ร่วมกับ Toyota Soarer นั่นเอง ถึงขยายเครื่องยนต์ให้ใหญ่เป็น 2 ลิตร และ 3 ลิตร ทำให้ Toyota Supra นั้นเป็นรถที่มีพละกำลังมากยิ่งขึ้น ด้วยเครื่องยนต์แบบ 6 สูบแถวเรียง อย่างเช่นเครื่องยนต์ 7M 1G 1JZ ที่ได้เปิดตัวในปี 1986 สำหรับบอดี้ของ Toyota Supra Mark III นั้น ถือว่าเป็นรถในแบบแฟชแบ็กที่มีขนาดของตัวรถที่ยาว และฝากระโปรงท้ายนั้น ติดกับกระจกบานด้านหลัง เวลาเปิดนั้นจะต้องเปิดทั้งบานนั่นเอง เป็นบอดี้ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในยุคปลายปี 70 จนถึงต้นยุคปี 90 และในปัจจุบันนี้ Toyota Supra นั้นก็ยังได้รับความนิยมทำให้ในบอดี้ของ Toyota Supra JZA 70 นั้นได้รับความนิยมโดยกลุ่มคนที่เป็นนักสะสมรถ ซึ่งหามาไว้ครอบครอง เป็นรถที่เป็นแบบ retro car สุดคลาสสิก และได้รับความนิยมจนถึงปัจจุบัน ด้วยเครื่องยนต์ที่มาในรหัส JZ แน่นอนครับว่าประเทศไทยหาอะไหล่ได้ไม่ยาก และช่างที่ Modify หรือ Service ก็มีอย่างมากมาย ในส่วนของ Toyota Supra JZA 70 นั้น จะใช้เป็นเครื่องยนต์รหัส 1JZ GTE ที่มีความจุ 2.5 ลิตร 6 สูบแถวเรียง Double Overhead Camshaft และระบบอัดอากาศแบบ Twin Turbo ทำให้สามารถเรียกแรงม้าได้สูงถึง 280 แรงม้า Toyota Supra JZA 70 นั้นได้ขายในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นพิเศษ โดยจะมีอุปกรณ์ต่างๆ ที่ติดตั้งเพิ่มมา อย่างระบบช็อคอัพจาก Bilstein เหล็กกันโคลงขนาดใหญ่ เบาะจาก Recaro ล้อแม็กและหัวเกียร์จากโมโม หรือจะว่ากันง่ายๆก็คือ GA70 นั้นเป็นรุ่นธรรมดา แต่ JZA 70 นั้นเป็นรุ่นพิเศษนั่นเอง ทำให้เจ้ารถรุ่นนี้เป็นที่นิยมของนักสะสมรถเก่า ที่ต่างหาเจ้า JZA 70 มาเก็บไว้อยู่ในโรงรถของตัวเอง